สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะไปติดตามผลงานในการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกนะครับที่เพิ่งจบลงไปแล้วในสัปดาห์ที่ เก้า นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพรวมต่างๆกันนะครับว่า ผลการแข่งขันแล้วก็ตำแหน่งยอดเยี่ยมในแต่ละตำแหน่งแล้วก็ตารางคะแนนล่าสุดของแต่ละทีมนะครับจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปพูดถึงภาพรวมวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกหลังจบสัปดาห์ที่ เก้า นักตบต่างชาติทีมไหนปังบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ตำแหน่งยอดเยี่ยมแต่ละตำแหน่งกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูประเภททีมหญิงกันก่อนเนาะ หัวเสายอดเยี่ยมได้แก่แอลลี่คันเตอร์จากนครราชสีมานะครับ ก็ถือว่า นักตบคนนี้นะครับในวัย ยี่สิบเจ็ด ปียังคงได้ลงสนามในให้แมวปีศาจเนาะก็โคราช ตัวเธอเองทำไป สิบสี่ คะแนนนะครับ ก็พาทีมคว้าชัยต่อนครนนท์แต่ว่าคู่นี้นะครับมันนะครับนครนนท์กับโคราช ซึ่งผู้บริหารของโคราชเนี่ยเขาก็ชื่นชมเด็กนครนนท์นะครับว่าเล่นได้ดีเล่นได้สนุกเลยทีเดียวเชียวนะครับ หัวเสายอดเยี่ยมอีกหนึ่งคนนะครับ ได้แก่ศินินาถโพเจริญจากนครนนท์ก็ถือว่าน้องศินินาถโพเจริญนะครับ ถือว่าถึงแม้จะแพ้โคราชนะครับ แต่ว่าก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันทำไปทั้งหมด ยี่สิบ แต้มเลยนะครับ ส่วนทางด้านตำแหน่งบอลเร็วคนแรกนะครับ ก็เป็นของปลื้มจิตถินขาวนะครับ จากสุพรีมชลบุรีนะครับ ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วเนาะว่าปลื้มจิตเนี่ยถ้าถ้ามองในมุมของเอ่อบอลเร็วเนี่ยก็ถือว่ายังทำผลงานแล้วก็สามารถใช้การใช้งานได้อยู่เนาะก็ทำไปทั้งหมด สิบห้า คะแนนนะครับ แล้วก็ ชนะ นะครับ ชนะขอนแก่นไป สาม เซตรวด บอลเร็วยอดเยี่ยมคนที่สองนะครับ อันนี้ก็มีเริ่มมีต่างชาตินะครับ จากเวียดนามได้แก่ดินที่จาซางนะครับ จากนครนนท์ซึ่ง นักตบคนนี้จะเป็น อดีตกัปตันทีมชาติเวียดนามเลยนะครับ ก็ลงสนามให้กับนครนนท์นะครับ ก็ได้ตำแหน่งยอดเยี่ยมบอลเร็วไป ซึ่งโดยนัดนี้นะครับ พูดถึงอายุเธอก่อน อายุเธอก็ สามสิบ ปีนะครับ แต่ว่าก็ยังถือว่าร่างกายยังแข็งแรงอยู่เนาะ ก็ทำผลงานทำไป สิบเอ็ด คะแนนด้วยการบล็อก สอง แต้มนะครับ ตำแหน่งต่อไปนะครับก็คือเซตเตอร์ยอดเยี่ยมนะครับ ก็หนีไม่พ้นคนนี้เลย คนนี้เลยนะครับนุสราต้อมคำนะครับก็เป็นเจ้าแม่มือเซตของทีมชาติอดีตทีมชาติไทยอยู่แล้วเนาะเราก็ได้เห็นศักยภาพของ เอ่อเธออยู่แล้วว่าทำผลงานได้เป็นอย่างไรนะครับก็ถือว่านุสราพาไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟแอร์ฟอร์สนะครับสามารถชนะ แซลมิง อาร์ เอส ยู วี ซี ไปได้สามเซตรวดนะครับพร้อมกับนำจ่าฝูงต่อไปนะครับซึ่งไดมอนด์ฟู้ดเนี่ยก็ยังไร้พ่ายอยู่เหมือนเดิมนะครับ ต่อมาก็เป็นบีหลังยอดเยี่ยมได้แก่เยลิสบาซ่านะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งต่างชาตินะครับที่สามารถทำผลงานได้ดีแล้วก็สามารถช่วยทีมสุพรีมได้เยอะเลยนะครับก็สามารถทำไปสิบเจ็ดคะแนนชนะขอนแก่นสตาร์วีซีไปสามเซตรวดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวรับอิสระกันก่อนนะครับตัวรับอิสระ ในสัปดาห์นี้ก็คงจะหนีไม่พ้นนะครับณัฐพรสนิทกลางจากนครราชสีมาหุ้ยหวาง คิวมีซีวีซีนะครับก็ถือว่าเหนียวนะครับซึ่งแดนรับสร้างสร้างความเหนียวให้กับทีมโคราชได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับ ก็ผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยมก็คงจะเป็นโคราชนะครับก็คือนาวากาศโทอนุสรณ์บัณฑิตนะครับ ก็พาทีมคว้าชัย จากนครนนท์สามต่อศูนย์เซตเลยนะครับ ส่วนทางด้านตำแหน่งผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นะครับก็เป็นแม่ออนอีกแล้วนะครับสัปดาห์นี้ก็จะเป็นยังคงเป็นออนอุมาสิทธิรักษ์จากนครราชสีมาเช่นเคยนะครับซึ่งพาทีมเนี่ยคว้าชัย ไปสามเซตรวดแต่ว่าตัวเธอเองเนี่ยทำผลงานตบไปยี่สิบแปดแต้มเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่า ยังไม่ทิ้งลายนะครับสำหรับตัว ตัวตีอดีตทีมชาติไทยซึ่งเป็นปืนใหญ่ ของเอเชียเลยนะครับฉายาเธอเมื่อก่อนเนาะพื้นแตกจริงๆก็ถือว่าออนอุมานี่ มีอยู่คลิปหนึ่งที่ยอดไปเห็นนะครับที่ ต่อยเครื่องอะไรนะครับตบเครื่องที่แข่งกับบัวขาวก็คือยังได้คะแนนเยอะกว่าบัวขาวออกอันนี้ก็ยอมรับให้ออนอุมาไปเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดู ตำแหน่งยอดเยี่ยมประเภททีมชายกันบ้างนะครับว่า หัวเสาบอลเลวแล้วก็ตำแหน่งต่างๆว่าใครจะได้กันบ้างนะครับหัวเสายอดเยี่ยมคนแรกนี่เลยเป็นต่างชาตินะครับ มิโรลาสการดินานอฟนะครับจากไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟแอร์ฟอร์สนะครับซึ่ง เขาอายุสามสิบเจ็ดปีแล้วนะครับก็ถือว่ายังใช้งานได้อยู่นะ เนาะก็สามารถเอาชนะ เกษตรศาสตร์ วี ซี ไปได้สามเซตรวด หัวเสายอดเยี่ยมคนที่สองก็ให้คนนี้เลยนะครับธนัทบำรุงภักดี นะครับก็ดาวรุ่งจากแมวปีศาจเนาะก็ลงสนามเป็นตัวจริงทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมทำไปถึงสิบห้าแต้มเลยนะครับ บอลเร็วยอดเยี่ยมคนแรกได้แก่จักริดจันไตรนะครับจากเกาะกูดคาบาน่า ซึ่ง ตัวเธอเองตอนนี้อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วนะครับก็ทำผลงาน อยู่ในแดนหน้าได้อย่าง สมศักดิ์ศรีนะครับทำไปทั้งหมด เก้า คะแนนโดยในเกมลุก ห้า คะแนนแล้วก็เกมบล็อกอีก สี่ คะแนนนะครับ บอลเร็วยอดเยี่ยมคนที่สองได้แก่ อาซิเบกคุชโลคอฟนะครับก็จะเป็น โควต้าต่างชาติจากโคราชเนาะบอลเร็วก็คือคนนี้มาจากอุซเบกิสถานนะครับก็ทำผลงานได้อย่างดุเดือดเช่นเดียวกันก็โชว์ฟอร์มได้ทั้งเกมลุกเกมตบไปหกแต้มแล้วก็บล็อกอีกสามแต้มนะครับแล้วก็รวมๆแล้วก็สิบเอ็ดคะแนนนะครับซึ่งสามารถชนะ ปลูกปัญญาวิทยาลัยนครราชสีมาไปได้สามเซตรวดนะครับ ตัวเซตยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นี้ได้แก่บุญฤทธิ์วงทรจากโคราชนะครับมือเซตทีมชาติไทยก็ทำผลงานได้เข้าตาในสัปดาห์นี้นะครับ และบีหลังยอดเยี่ยมนะครับก็หนีไม่พ้นคนนี้เลยนะครับอมรเทพคนหารจากพิษณุโลก วี ซี พิษณุโลกเนี่ยยอดยอดเชียร์อยู่นะเพราะว่าเป็นทีมที่แบบ มีแต่แบบหน้าวัยวัยรุ่นวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเอ่อซึ่ง ทำผลงานได้โอเคตั้งแต่ช่วงแรกๆละตั้งแต่ในเลขแรกละพอมาถึงเลขสองเนี่ยยอดก็แอบเชียร์เหมือนกันนะครับเพราะว่าเอ่อในในในเลขสองเนี่ยก็สู้กันได้สนุกอะเนาะ อืมอันนี้ก็เป็น ตัวรับอิสระยอดเยี่ยมได้แก่ธนพัฒน์เจริญสุขนะครับจากโคราชในวัย สามสิบเอ็ด ปีนะครับผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยมได้แก่เรืออากาศตรีกำพลศรีโพนะครับจากพิษณุโลก วี ซี ทีมที่ยอดเชียร์อยู่เหมือนกันนะครับยอดก็เชียร์อยู่พิษณุโลก วี ซี แล้วก็โคราชนะครับสองทีมที่สำหรับประเภททีมชายเนาะยอดก็เชียร์อยู่ท่านี้นะครับ ก็และตำแหน่งผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ที่เก้านะครับหนีไม่พ้นคนนี้เลยนะครับกิติทัศน์นุวัฒน์ดีจากพิษณุโลก วี ซี นะครับดาวตบใบทินของเราซึ่งทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ตัวกิตติทัศน์นะครับกิตติทัศน์ทำไป ยี่สิบสอง คะแนนสูงสุดในสัปดาห์นี้นะครับที่ ชนะเกาะกูดคาบาน่าไปได้สามเซตรวดเลยนะครับก็ถือว่าอันนี้ก็เป็นเนาะเป็น ตำแหน่งยอดเยี่ยมในแต่ละตำแหน่งที่ช่างยอดนำมาฝากทุกคนนะครับ ส่วนทางด้านตารางคะแนนอัปเดตล่าสุดกันนะครับในส่วนของประเภททีมชายหนึ่งยังเป็นโคราชเช่นเคยสองไดมอนด์ฟู้ดสามพิษณุโลก วี ซี สี่กอกูดคาบาน่าห้าเกษตรศาสตร์ วี ซี หกภูปัญญานะครับ และในส่วนของประเภททีมหญิงอันดับหนึ่งได้แก่ไดมอนด์ฟู้ดนะครับซึ่งไร้พ่ายเลยนะครับสองสุพรีมสามโคราชสี่นครนนท์ห้าขอนแก่นหก อาร์ เอส ยู นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมในสัปดาห์ที่ เก้า ที่ผ่านมานะครับ ที่ช่างยอดเอามารวมๆแล้วก็มาสรุปนะครับ สรุปให้ทุกคนได้ฟังกันว่า เป็นอย่างไรกันบ้างในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็ ส่วนทางด้านอื่นๆนะครับ ก็ยังไม่มีอะไรมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกัน แต่ว่าถ้าเกิดมีข่าวอัปเดตเกี่ยวกับวอลเลย์บอลต่างๆเนี่ยช่างยอดก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ แล้วก็ยอดก็ขอฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในช่องเรื่องของผมเนี่ยก็ยอดก็จะมีการไลฟ์สด ทุกวันจันทร์แล้วก็วันศุกร์หลังประมาณสองทุ่มกว่าถึงสามทุ่มอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับ ก็จะไลฟ์สดประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะชั่วโมงกว่าๆแล้วแต่ถ้า เอฟ ซี ท่านใดนะครับ อยากคุยสดๆ อยาก เห็นหน้าช่างยอดช่างกรนะครับ เกี่ยวกับเรามาคุยเกี่ยวกับวอลเลย์บอลแล้วก็เรื่องทั่วไปที่ เอฟ ซี อยากถามอยากคุยอยากร่วมสนุกร่วมเหมือนคล้ายๆว่าร่วมจัดรายการกันนะครับ ใครมีข้อมูลทางด้านไหนเราก็มาแชร์มาคุยร่วมกันว่า ลีกนั้นลีกนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เราก็เหมือนแบบว่าเออได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเนาะก็ถือว่าสนุกสนานนะครับ เมื่อวานยอดก็ไลฟ์ไปแล้วก็ก็ยังยังมีคนที่ติดตามแล้วก็ดูไลฟ์สดช่างยอดอยู่นะครับ ซึ่งหลังจากปีใหม่ที่ผ่านมาเนาะยอดก็ เพิ่งกลับมาไลฟ์สดนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดในการเชียร์วอลเลย์บอลนะครับ ที่ช่างยอดกับช่างกรจะอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันตลอดนะครับอืมเนาะ ก็ถือว่าถือว่านะครับก็ถือว่าคนที่ติดตามช่างยอดมาเนี่ยก็ขอขอบคุณนะครับ แล้วก็คนที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ช่างยอดด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการไลฟ์สดหรือว่าในการทำคลิปเกี่ยวกับวอลเลย์บอลหรือว่าใครมีข้อเสนอแนะอะไรต่างๆเนี่ยก็เสนอแนะ ยอดมาได้นะครับว่าจะให้ทำแนวอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็จะให้ทำแบบไหนอะไรเงี้ยยอดก็จะรับฟังทุกความคิดเห็นแล้วก็อ่านทุกคอมเมนต์นะครับที่ทุกท่านได้คอมเมนต์มานะครับอืมเนาะ ก็ถือว่าคลิปนี้ก็ถือว่ายอดพูดยาวแหละแต่ว่า ถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวยอดจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ยอดก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ